สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่แฟนเพจแล้วก็channel ของวอลเลย์บอลนะครับก็มาเจอกันนะครับ วันนี้เป็นในช่วงเย็นของวันพฤหัสบดีนะครับที่ 12 มิถุนายน 2568 นะครับคลิปนี้ไปดูเรื่อง เบาๆกันบ้างนะครับ ก็รวบรวมมาให้ครับสำหรับ 18 ชาติของทีมหญิงวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีก2025 ในครั้งนี้นะครับ ใครที่ไม่ต้องเจอกับใครบ้างนะครับ ซึ่งใน 1 ทีมเนี่ยก็จะไม่ต้องเจอกับ 5 ทีมด้วยกัน เข้าใจที่พูดไหม คือทั้งหมดเราจะมี 18 ทีมนะครับ ทุกทีมจะเล่นทีมละ 12 นัดนะครับ ก็จะไม่ถูกเจอกับอีก 5 ชาติ นะครับ ตลอด 3 สนามที่แข่งขันกันก็จะแบ่งเป็น 3 สนามสนามละ 4 เกมนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าทางเนชั่นส์ลีกเนี่ยเริ่มเปลี่ยนกฎมาใช้กฎนี้นะครับ ก็ตั้งแต่สักปี 2022 เป็นต้นมานะครับ ที่ไม่ต้องเจอกันครบทุกชาติเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับ ก็เป็นการเล่นแบบว่าเจอกันครบทุกชาติก่อนหน้านั้นเนี่ยจะมี 16 ทีมทุกทีมเนี่ยจะเล่น 15 นัดนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยแบ่งเป็น 5 สนามด้วยซ้ำนะครับ สนามละ 3 ครั้งนะครับ ก็เรียกได้ว่ามีโอกาสเป็นเจ้าภาพกันเกือบทุกทีม แต่ช่วงหลังก็อาจจะด้วยเรื่องของกรอบเวลาแล้วครับ แล้วก็การเดินทางที่น่าจะหนักเกินไป แล้วยิ่งปีนี้เนี่ยมีเพิ่มมาเป็น 18 ทีมอีกก็เลยทุกทีมก็เลยลงทำการแข่งขันทีมละ 12 นัดเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเช็คกันว่าแต่ละทีมไม่ต้องเจอกับทีมไหนบ้าง แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องโชคร้าย หรือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีแล้วที่ไม่ต้องเจอกับ 5 ทีมนี้ก็ลองแสดงความคิดเห็นแล้วก็แสดงมุมมองมาแล้วกันนะครับว่า คุณคิดว่าทีมนี้เขามีความโชคดีหรือโชคร้ายนะครับ ที่สามารถที่จะหลบชาติที่เหนือกว่าไม่ต้องเจอได้ หรือว่าโชคร้ายที่น่าจะเจอชาติที่กินนิ่มได้แต่ก็ไม่ได้เจอนะครับอ่ะเริ่มกันที่ทีมชาติไทยของเรานะทีมชาติไทยในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็จะไม่ต้องเจอกับทีมชาติเซอร์เบียนะครับ ทีมชาติจีน ทีมชาติเกาหลีใต้ ทีมชาติบราซิล แล้วก็ทีมชาติฮอลแลนด์นะน่าเสียดายอยู่ประมาณนัดหนึ่งนะที่เราไม่ได้เจอกับคู่แข่งโดยตรงของเรานะครับ ต่อกันที่เซอร์เบียครับเซอร์เบียก็จะไม่เจอกับทางด้านของจีนนะครับ เกาหลีใต้ ไทย บราซิล แล้วก็ฮอลแลนด์นะครับเนเธอร์แลนด์นั่นแหละอันเดียวกันคล้ายๆกับเรานะทางด้านของเซอร์เบียเนี่ยนะครับ โดมินิกันครับโดมินิกันจะไม่ต้องเจอกับฝรั่งเศสนะครับ อิตาลี โปแลนด์ แคนาดา แล้วก็สาธารณรัฐเช็กนะครับ ขณะที่สหรัฐอเมริกาจะไม่ต้องเจอกับญี่ปุ่น เบลเยียม บัลแกเรีย ตุรกี แล้วก็เยอรมัน โอ้โหสหรัฐนี่ก็ถือว่าเสียหายไป 2 เกมเหมือนกันนะ กับคู่แข่งที่น่าจะได้แบบชัวร์ๆนะครับ จีนก็จะไม่เจอกับทางด้านของเซอร์เบียนะครับ ไทย เกาหลีใต้ บราซิล แล้วก็เนเธอร์แลนด์นะครับ เกาหลีใต้ครับ เกาหลีใต้นี่ก็เป็นชาติที่หลายทีมใฝ่หาแล้วก็ใฝ่ฝันอยากจะเจอครับ เนื่องจากว่าดูแล้วน่าจะเป็นชาติที่มีโอกาสเก็บคะแนนเก็บชัยชนะได้มากที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ เกาหลีใต้ก็จะไม่ต้องเจอกับเซอร์เบีย จีน ทีมชาติไทย บราซิล แล้วก็เนเธอร์แลนด์นะครับ ญี่ปุ่นครับจะไม่ต้องเจอกับทางด้านของสหรัฐอเมริกา เบลเยียม บัลแกเรีย ตุรกี แล้วก็ทีมชาติเยอรมันนะครับ ฝรั่งเศสจะไม่ต้องเจอกับโดมินิกันนะครับ อิตาลี โปแลนด์ แคนาดา แล้วก็เช็กนะครับ อิตาลีครับทีมเต็งแชมป์จะไม่ต้องเจอกับทางด้านของโดมินิกัน ฝรั่งเศส โปแลนด์ แคนาดา แล้วก็เช็กนะครับขณะที่โปแลนด์ครับก็จะไม่ต้องเจอกับทางด้าน โดมินิกัน ฝรั่งเศส อิตาลี แคนาดา แล้วก็เช็กนะฮะ เบลเยียมครับจะไม่ต้องเจอกับทางด้านสหรัฐ ญี่ปุ่น บัลแกเรีย ตุรกี แล้วก็เยอรมันครับ บัลแกเรียจะไม่ต้องเจอกับสหรัฐ ญี่ปุ่น เบลเยียม ตุรกี แล้วก็ทีมชาติเยอรมันนะครับ แคนาดาจะไม่ต้องเจอกับโดมินิกัน ฝรั่งเศส อิตาลี โปแลนด์ แล้วก็เช็กนะครับ ตุรกีครับจะไม่ต้องเจอกับสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น เบลเยียม บัลแกเรีย แล้วก็เยอรมันนะครับ บราซิลจะไม่ต้องเจอกับเซอร์เบีย จีน ไทย เกาหลีใต้ แล้วก็เนเธอร์แลนด์นะครับ เยอรมันครับจะไม่ต้องเจอกับสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น เบลเยียม บัลแกเรีย แล้วก็ตุรกีครับ เนเธอร์แลนด์ครับ พวกเขาก็จะไม่ต้องเจอกับทางด้านของเซอร์เบีย จีน ไทย เกาหลีใต้ แล้วก็บราซิลนะครับ ขณะที่เช็คครับทีมสุดท้ายครับจะไม่ต้องเจอกับทางสาธารณรัฐโดมินิกัน ฝรั่งเศส อิตาลี เบลเยียม แล้วก็แคนาดาครับ ก็เป็นยังไงครับ แต่ละชาตินี่ก็ถือว่าประกบคู่แข่งขันออกมาแล้ว คุณมองว่า พวกเขา มีความเขาเรียกว่าอะไร ได้เปรียบหรือว่าเสียเปรียบอย่างไรนะครับ ก็ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาแล้วกันนะครับ ผมจะลงรายละเอียดให้ในส่วนของทีมชาติไทยแล้วกันนะครับ ที่เราไม่ต้องเจอกับทางด้านของเซอร์เบีย จีน เกาหลีใต้ บราซิล แล้วก็เนเธอร์แลนด์นะครับ เทียบจากฟอร์มในสนามแรกแล้วกันว่าถือว่าเราน่าเสียดายหรือว่าเราโชคดีอย่างไรบ้างนะครับ เซอร์เบียนะครับ เซอร์เบียในสนามแรกเนี่ยพวกเขาแพ้รวดนะครับ เล่น 5 เซตไปถึง 3 ครั้งก็ยังไม่ชนะใครนะครับ ต้องยอมรับตรงๆว่าเซอร์เบียเนี่ยมาแบบว่าไม่ค่อย full team สักเท่าไหร่นะครับ มาแบบว่าครึ่งๆกลางๆนะครับ แต่ว่าถ้าเราเจอในสนามแรกเนี่ยผมว่าเรามีโอกาสนะครับในการเจอกับทางเซอร์เบียชุดที่ 2 เราก็เจอเขาถ้าเขาไม่มีเทียนาบอสโควิชเนี่ยเราก็สูสีเขาได้เกือบทุกครั้งแหละนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขามีบอสโควิชเนี่ยก็เรียกได้ว่ายากมากที่เราจะชนะเขาได้หรือแทบจะอาจจะน้อยครั้งหรืออาจจะไม่เคยด้วยซ้ำนะครับ ก็ ผมมองว่าพอฟัดพอเหวี่ยงนะถ้าในสภาพทีมของทางเซอร์เบียที่ไม่มีบอสโควิชผู้นำของเขาเป็นทางบูคลิชหรือว่าตัวบล็อกกลางอย่างทางเฮนนาเคอร์ตาชิตเนี่ยเรามีโอกาสเลยนะครับก็น่าเสียดายที่ไม่ได้เจอกันในครั้งนี้นะครับแต่ว่าเจอสนาม2สนาม3ก็อันตรายเหมือนกันนะครับ ทีมชาติจีนครับนาทีนี้ต้องบอกว่าเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับเราน่าจะเป็นรองจีนและแม้ว่าเขาจะเป็นผู้เล่นชุด2ผสมกันกับชุด1นะครับไม่มีหญิงหญิงไม่มีทางหยวนซินเย่ ไม่มีทางด้านของจูถิงแต่ว่าการเข้ามาทำทีมของทางเจ้าหยงเนี่ยนะฮะต้องยอมรับว่าเขาก็เป็นโค้ชที่ทำทีมในระดับเยาวชนมานะครับแล้วเด็กที่เขาทำในช่วงของเยาวชนเนี่ยก็โตขึ้นมาทันพร้อมใช้แล้วเราอาจจะเคยชนะเขาในแมตช์ชิงแชมป์เอเชียที่นครราชสีมาเมื่อปี 2023 ซึ่งเรามองว่าตอนนั้นเราชนะเขาได้แต่คุณอย่าลืมว่าตอนนี้เด็กเขาโตขึ้นเยอะมากนะครับ วัดกันปอนต่อปอนตัวต่อตัวตอนนี้ผมมองว่าโชคดีแล้วที่ไม่ต้องเจอจีนเพราะตอนนั้นเราชุดใหญ่เต็มอัตราศึกเขาเด็กแล้วตอนนี้เขามีผู้ใหญ่ผสมด้วยทั้งกงเสียนหยูทั้งหวังหยวนหยวนนะครับหรือว่าหวูเหมิงเจียที่โตเต็มวัยแล้วเนี่ยผมว่าตอนนี้เราเจอจีนเราไม่น่ารอดนะครับก็เป็นโชคดีแล้วที่เราไม่ต้องเจอกับจีนในชุดนี้ไม่ว่าจะเป็นชุดเด็กผสมกับผู้ใหญ่เล็กน้อยก็ตามนะครับส่วนเกาหลีใต้นะครับเกาหลีใต้ต้องยอมรับว่าน่าเสียดายใครไม่เจอเกาหลีใต้ในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยเรียกได้ว่าขาดทุนนะครับเกาหลีใต้เป็นทีมที่ผมว่าเขาก็สู้เต็มที่ทุกนัดนะครับแล้วก็มีความตั้งใจมุ่งมั่นในการที่จะเก็บชัยชนะให้ได้อย่างน้อยๆ2เกมเพื่อความอยู่รอดของพวกเขาเองนะครับแต่ว่าด้วยโปรแกรมที่เราไม่เจอกับทางเกาหลีใต้เองเนี่ยก็ถือว่า เราขาด แมตช์ที่น่าจะเป็นแมตช์ชัวร์ๆของเราไปได้สักแมตช์หนึ่งนะครับเพราะว่า ยังสู้ใครไม่ได้นะครับมีก้อมแก้มเบียดกับทางสาธารณรัฐเช็กได้5เซตแต่ว่าปลายทางเราก็ยังยากครับแล้วผมก็เชื่อเหลือเกินว่าเกาหลีใต้เนี่ยในทัวร์นาเมนต์เนี่ยทั้ง12นัดเนี่ยอาจจะเป็นทีมเดียวที่ไม่ประสบพบเจอกับทางชัยชนะเลยนะครับน่าเสียดายที่เราไม่เจอเกาหลีใต้ซึ่งเป็นยุคตั้งไข่เป็นยุคที่เขาก็ทำเต็มที่ไม่รู้จะปรับยังไงแล้วจากการอำลาทีมชาติไปของคิมยอนคยอง and the gang นะครับน่าเสียดายมากๆครับที่เราไม่ได้เจอกับทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ เราไม่ได้เจอกับบราซิลก็เลี่ยงได้ก็ต้องเลี่ยงครับบราซิลเจอไปไม่ว่าจะชุด ใหญ่สุดชุดเล็กลงมานิดนึงมีกาบี้ไม่มีกาบี้มีโรซามาเรียหรือว่าไม่มีโรซามาเรียหรือว่าคนอื่นๆเนี่ยผมมองว่าแค่แอนนาคริสติน่าคนเดียวนะครับชุดที่เห็นในสนามแรกเนี่ยแอนนาคริสติน่ากับจูเลียเบิร์กแมนที่เป็น2ประสานในการเล่นเกมหัวเสาเนี่ยก็เราก็เอาไม่อยู่แล้วนะครับในสภาพทีมแบบนี้นะครับต้องยอมรับว่าเหนื่อยมากๆครับในการเจอกับบราซิลนะฮะทุกครั้งที่เราเจอกับบราซิลเนี่ยเราก็สู้ยากทุกครั้งไม่ว่าเขาจะเป็นชุดไหนเราน่าจะเคยชนะเขาได้อยู่ครั้งเดียวนะครับทัวร์นาเมนต์นี้ต่อให้เขาเป็นชุดกลางหรือว่าชุดเกือบใหญ่ก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงก็ดีแล้วนะครับก็ เป็นจีนกับบราซิลนะที่เราถือว่าไม่น่าเสียดายในการที่เราไม่เจอกับเขานะครับแล้วบราซิลเองก็น่าจะเป็นทีมที่เกาะกลุ่มหัวตารางได้ไม่ยากเพราะว่าล่าสุดแล้วเนี่ยก็เห็นทางโรซามาเรียกับกาบี้กิมาเลสเข้ามาเก็บตัวฝึกซ้อมก็เป็นไปได้ว่าจะมีชื่อในสนามที่2และสนามที่3นะครับ ทีมสุดท้ายที่เราไม่ได้เจอก็คือทางด้านของทีมชาติเนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์นะครับอันเนี้ย มันเหมือนสู้ได้นะมันเหมือนว่าเนเธอร์แลนด์เขาไม่ได้ดูดีอะไรมากมายนะครับแต่กลายเป็นว่า ทาง เนเธอร์แลนด์เองเนี่ยก็ มักจะชนะเราได้แบบไม่ยากในทุกๆครั้งนะครับมันก็เหมือนเป็นเส้นบางๆอะไรบางเส้นที่เราไม่สามารถที่จะเอาชนะทางด้านของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ได้ง่ายๆนะครับแต่ว่าเอาจริงๆเราก็เหมือนไม่ได้เจอกับเนเธอร์แลนด์มาพักหนึ่งแล้วนะอย่างในปีที่แล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้เจอเขานะครับคือครั้งนี้เนี่ยนะครับเขาเองก็ดูบางลงไปนะครับจากการที่กลุ่มผู้เล่นของเขาหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มโรยแล้วก็เหมือนจะเป็นยุคที่พยายามสร้างใหม่เหมือนกันก็ไม่ทันเหมือนกันโดนญี่ปุ่น เล่นงานไปเหมือนกันนะครับ คือครั้งนี้เนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าถ้าเราเจอเขาเนี่ยเราก็ค่อนข้างที่จะเป็นรองนะครับก็อยู่ที่ว่าเราจะทำได้ดีแค่ไหนในหน้างานนะครับแต่ด้วยความสูงด้วยอะไรแล้วเนี่ยบอลสไตล์ยุโรปเนี่ยนะครับยังไงเราก็ดูเป็นรองอยู่ดีนะครับเราก็ชนะเนเธอร์แลนด์ได้แค่ครั้งเดียวเองนะจากการเจอกันทั้งหมด9 ครั้งนะครับก็เจอกันล่าสุดเนี่ยก็ใน VNL ปี 2023 เราก็แพ้ไป 0-3 นะครับแล้วก็ 2021 ก็แพ้ 0-3 โอ้ช่วงหลังเราโบกับเนเธอร์แลนด์มาเนี่ย นะครับ5 ครั้งติดต่อกันแล้วชัยชนะครั้งเดียวที่เรามีเหนือเนเธอร์แลนด์เนี่ยคือแมตช์มงเทอร์สครับเมื่อปี 2016 นะเรียกได้ว่าเป็นรายการVNL เป็นรายการเวิลด์กรังด์ปรีซ์นี้เราหรือรายการชิงแชมป์โลกนี่เราโดนเขาตลอดเหมือนกันนะครับสำหรับด้านของทีมชาติเนเธอร์แลนด์แต่ยุคของลอนนิเกสโรเจสหรือคนอื่นๆนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ได้นะที่ไม่ต้องเจอกับทางด้านของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกครั้งนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของคลิปคอนเทนต์นี้นะครับใครไม่ต้องเจอใครบ้างแล้วก็น่าเสียดายขนาดไหนนะครับก็ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับกดไลค์ให้ช่องนิดนึงช่วงนี้ยอดเริ่มตกนะครับผมดันไปทำวอลเลย์บอลชายซึ่งก็ดูแล้วไม่ได้การแล้วผมก็คงจะไม่ได้ทำต่อนะครับคือบางครั้งเนี่ยคือจริงๆถามว่าใจอยากทำไหมมันก็อยากทำนะครับแต่ว่ามันมีข้อจำกัดในเรื่องของยอดวิวแล้วก็ในเรื่องของการกดไลค์เนี่ย มันไม่ได้สูงเนี่ยมันทำให้อัลกอริทึมของช่องเนี่ยมันตกนะครับคือแม้ว่าจะสนอง need มากน้อยแค่ไหนนะแต่ว่าเราไม่สามารถทำตามใจตัวเองได้ทุกอย่างก็ต้องดูเทรนด์ของทาง YouTube ด้วยนะครับก็ฝากเอาไว้ตรงนี้นิดนึงนะครับก็จะกลับมาเน้นในส่วนของทีมหญิงมากขึ้นนะครับแล้วก็พยายามเกาะติดหาสาระ อื่นๆที่มันไม่ใช่ข่าวแบบนี้มาพูดคุยกันนะครับวันนี้ก็ลาเอาไว้กันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ